ป๊ามีคนคอมเมนต์มาอยากกินเมอแรงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เมอแรงเหรอมันเป็นส่วนผสมของไข่ขาวกับน้ำตาล
เหรอ
แต่ป้าทำอร่อยกว่าเมอแรงอีกเดี๋ยวจะทำให้ดูเขาเรียก
มันคือ
Lady Finger ทำแบบฝรั่งทำเลยนะฝรั่งทำเลยตัวแท้ๆเลยนะ
เหรอ
อร่อยมากเลยเดี๋ยวจะทำอันนี้ก่อนนะ
ทำเลยปะ
ทำเลยทำเลยไป
ไป ป๊าทำอะไรอ่ะ
นี่เมอแรงมันต้องมีกระดาษรองนะแต่ทีนี้ Lady Finger นะมันเป็นรูปยาวๆ Lady Finger ก็คือนิ้วมือผู้หญิง
อืม
มันจะเป็นรูปยาวๆเราก็ตีเส้นไว้ เดี๋ยวเราจะบีบตามนี้
เหรอ
นะให้มันยาวตามนี้แต่ข้อสำคัญคือเราตีเส้นเนี่ยไอ้ดินสอนี่ต้องลงข้างล่างนะเดี๋ยวเราต้องทาถาดก่อน
นี่แหละเนยขาวกับน้ำมันเหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่ แล้วเส้นที่เราตีเอาไว้ข้างล่างอย่าเอามาข้างบนนะเดี๋ยวมันติดขนม ไว้ข้างล่างแล้วเราก็ แปะไป โอเคแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เตรียมงานโอเค
โอเค วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะพูดให้ฟัง เมอแรงนะมันมีอยู่แค่ไข่ขาวกับน้ำตาลสองอย่างเองรู้ไหม แต่วันนี้เราทำ Lady Finger เราจะมีแอลมอนด์ป่นนี่ผสมไอซิ่งนะแล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์คอยโรยมันเดี๋ยวจะเห็นว่ามันทำยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลย
ป้าไข่แค่นี้เองเหรอแล้วทำได้กี่ตัวเนี่ย
อุ้ยมันได้เยอะนะเวลามันขึ้นน่ะป๊าป๊าตีไข่ฟูดีไม่เหมือนคนอื่นเขา
อะ
เนี่ยเอาใส่ไปก่อน ไข่อย่างเดียวนะไข่ขาวอย่างเดียวนะโอเคไป ตี อ่ะใส่ไข่ขาวลงไปแล้วนะ เตรียมตัวตีวันนั้นสอนมาการองไปแล้วจำได้ไหมมาการองตียังไง
ตีเบอร์แรงสุด
ตีเบอร์แรงสุดเอาเลี่ยงไปเบอร์แรงสุดแล้วยังไงต่อตียังไง
ตีให้มันหยาบ
ตีจนเป็นฟองละเอียด
เอาฟองละเอียด
แล้วตีต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเป็นก้อนๆเลยกระเด็นมาติดข้างหม้อแล้วถึงใส่น้ำตาลนะแล้วถึงใส่น้ำตาล
ล่ะ
เราตีมาเมอแรงเนี่ยแป๊บเดียวเองจำไว้ตีเฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวจนให้มันมีก้อนๆกระเด็นมาติดข้างหม้อแล้วถึงใส่น้ำตาล
อืม
หลังจากใส่น้ำตาลหมดแล้วเราตีต่ออีกครึ่งนาทีนี่คือเมอแรงหรือมากะลองตีเหมือนกัน
ล่ะ
โอเคนะป๊าป๊าจะตีแล้วนะโอเค
โอเค ตีเลย
อย่าลืมยกหม้อนะอย่าลืมยกหม้อนะมันน้อยนะ ฟองละเอียดหรือยัง
ละเอียดแล้วเนี่ย
ละเอียดแล้วนะนี่ทวน ถ้าเป็นเค้กพอแล้วใส่น้ำตาลแล้ว
นะ มันเค้กแบบนี้พอแล้ว
พอแล้วใส่น้ำตาลแล้วแต่ถ้าเป็นเมอแรงกับมาการองยังไม่พอต้องตีต่อไปอีก แล้วหยุดเครื่องได้นะถ้าไม่แน่ใจหยุดเครื่องดูเข้าใจไหม
อืม
เดี๋ยวดูมันจะตอนนี้มันยังไม่มีก้อนๆกระเด็นมาติดข้างหม้อเดี๋ยวจะเห็นเลยคุณจะเห็นเลยมันเป็นก้อนๆกระเด็นมาติดข้างหม้อ
อ่า อืม
แล้วเวลามันกระเด็นมาปุ๊บให้บอกป้าเลยว่ามันมีแล้ว ไม่ใช่ก้อนเล็กนะก้อนใหญ่เลยนะ
โอเคโอ้ป้าแบบนี้นี่มันได้แล้วใช่ไหม
ได้ยังเห็นก้อนใหญ่ๆกระเด็นมายัง
ใช่เห็นแล้วเนี่ย
เห็นไหมที่มันกระเด็นมาติดข้างหม้อเนาะ
เต็มข้าง ใช่
โอเคเห็นแล้วนะแน่ใจนะ
ใช่
ถูกต้อง ป้ายังไม่ใส่น้ำตาลเลยนะรู้ไหม
ใช่
ถ้ามีก้อนใหญ่ๆถึงจะใส่น้ำตาลนะโอเคนะใส่นะ
ไปเลย
ใส่เลย ใส่แล้วทำไง
คุย
ต้องคุยก่อนเพราะว่าน้ำตาลมันกระเด็นมาติดข้างหม้อคุยก่อนคุยให้มันลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ อ่ะตีต่อเท่าไหร่
ครึ่งนาที
โอเค จะบอกก่อนว่า ถ้าเราตีแบบนี้นะ ป๊าป๊าทำงานมาฝรั่งมันไม่เคยบอกเลยนะ ไม่เคยบอกเป็น10 ปีมันก็ไม่เคยบอกเลยว่าเวลาทำหนมให้เอาไข่สดๆนะมันไม่เคยบอก
นะ
ดังนั้นวิธีทำหนมไข่จะสดหรือไม่สด ใช้ได้หมดเลยเขาใช้ดูเนื้อมันเป็นหลักเข้าใจไหมเขาใช้ดูเนื้อมันเป็นหลัก
อ่า
ถ้าเนื้อเป็นหลักตามที่เราต้องการแล้วมันก็จะดีหมดแหละเอาถึงแล้วนะประมาณครึ่งนาทีแล้วนะ
นี่
ปิดแล้วนะ
ปิดเลย
โอเคปิดแล้วพอเสร็จนี่สวยไหมเยอะไหมนะ
โอ้
ทีนี้เยอะไหมล่ะ
เยอะมากเลย
โอเคแล้วก็อันนี้เป็นอะไรจำได้ไหม
ไอแอลมอนด์ป่นกับไอซิ่งอ่ะ
โอเครวมไปเลยเราก็คุยเลยคุยแบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นเค้กหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราคุยเหมือนเดิม อย่าไปบี้บี้เขาแบบนี้นะมันผิดหลักนะ บี้ไม่ได้นะต้องคนอย่างเงี้ยให้มันขึ้นมาแล้วลงไปขึ้นมาแล้วลงไปสิ่งที่เราต้องจำก็คือ ก่อนที่มันจะเข้ากันให้เราทำยังไงก็เราคุยอยู่แล้วก่อนที่มันจะเข้ากันเราต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน
เออ ใช่
ก่อนที่มันจะเข้ากันเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้มีสิ่งตกค้างอยู่ที่ไม้พาย มืออาจารย์มือป้าสะอาดนะล้างแล้วนะ แล้วเราก็ ดูซิมันสวยยัง
โอ้สีสวยมากเลย
เนียนยัง มันยุบไหม
ฮะ
มันยุบไหม
มันก็ยุบแหละ
โอเค
เนี่ยใช้ได้
แล้วป้าก็ตัดนะ แล้วก็อันเนี้ยรูเท่าปลายตะเกียบเอง
นะ
เวลาทำซื้อหัวบีบซื้ออะไรอะจำง่ายๆไม่ต้องไปวัดกี่เซนกี่อะไรหรอกป้าก็จำเอาอย่างเงี้ยเวลาป้าไปซื้อป้าก็เอาหัวบีบเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ป้าก็พอแล้วอ้าว ทีนี้เราก็ กันมันรั่วแล้วทำไงยัดเข้าไปอย่างนี้นะเข้าใจไหมแล้วเราก็ใส่ไว้ในกระป๋อง
อืม
ส่วนผสมใส่ไป
ป้าเลยนี้ใส่ตอนไหนนี่
อันนั้นเหรอเดี๋ยวไว้โรยทีหลัง
เหรอ
เดี๋ยวเห็นแล้วจะบอกว่ามันสวยน่ากินไหมอันนี้ตัวจริงๆเลยนะตัวเป็นๆเลยนะที่เขาทำอยู่ตามเมืองนอกอ่ะไม่ใช่ของปลอมนะของแท้ Lady Finger ของแท้เดี๋ยวอาจารย์ไปล้างมือก่อน เอาลวกมา บีบแล้วนะ
อยู่เลย
ขนแปรง เอาอ้วนหน่อยนะ มันบางไปอ้วนหน่อย
ได้
ได้เยอะนะ นี่เวลาบีบไปถึงปลายต้องดันมันขึ้นมาตูดมันจะได้ไม่แหลมวิธีการมันมีเยอะขนมเนี่ยถ้าเรารู้เทคนิคมันเราจะทำขนมได้สวยกว่าคนอื่นเขา เชื่อไหมป้าเคยทำขายนะ
อันเนี้ยนะ
ตัวละ10 บาทขายดีมากเลย หมดแล้ว คนบีบเป็นก็ได้อีกหลายตัวเหมือนกัน อ้าวพอหมดแล้ว นี่ทีนี้รู้หรือยังนี่ดูนะ
ใส่งี้เลย
ใส่อย่างนี้เลย มันมีเทคนิคเยอะเทคนิคนี่แหละทำอะไรให้เราทำขนมได้สวยสวยกว่าคนอื่นเขาถ้าเราไม่มีเทคนิคเราขนมเราก็จะไม่สวยต้องให้มัน ท่วมตัวเลยอ่ะ งงไหมเนี่ยเห็นป้าทำงงไหม ป้ากินครั้งแรกนะครั้งแรกเลยเพื่อนสนิทเลยมันมาจากโรงแรมโอเรียนเต็ลมันมาทำป้ากินครั้งแรกหูอร่อยมากเลยใช่ป้าก็เลยขอสูตรมันเสร็จแล้วป้ามาทำอีกป้าก็ปรับสูตรนิดหน่อยเดี๋ยวนี้มันอร่อยขึ้นนะ ถั่วเราเยอะขึ้นเรามีวิธีการเยอะขึ้น เห็นไหม โรยถั่วท่วมๆเลยนะ อ่ะดูนะดูนะ
เฮ้ยทำอะไรอะ
วิธีการไม่ใช่ธรรมดาทำไมเราต้องทาเนยขาว
ทำไมอะ
เพื่อให้กระดาษมันติด
เหรอ
เพื่อให้กระดาษมันติดกับเนยขาวนะแล้วเราก็ดูนะดูดีๆนะเราโรยไปเยอะใช่ไหมเราต้องเทออก
ใช่
ดูนะจับกระดาษไว้นะ
ไหน
จับกระดาษไว้ตรงนี้แล้วเราก็เทออก
โอเค
เห็นไหมง่าย
เอ้ย
เป็นไง
<laughs>
ง่ายไหม
ง่าย
ดูนะไปอบกัน
นี่ไปอบเลย
ไป
นี่
เตาบนมันเสีย
เออ
วันนี้อบเตาล่างเนาะ
ไป
ใช้ไฟ100องศา
ไป
ใช้ไฟ100องศาดูนะใส่เข้าไปในเตานะลองถาดอยู่แบบนี้ถาดไปคว่ำไว้
นี่
พูดให้ฟังป๊าป๊าไม่เคยสอนใช้อบเวลากี่นาทีกี่นาน แต่ Lady Finger เนี่ย ที่มันเป็นเมอแรงเนี่ยเราอบอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง แต่ป๊าไม่บอกนะว่าชั่วโมงครึ่งมันสุกเพราะว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ป๊าบีบตัวใหญ่กว่านี้
อืม
มันก็จะไม่สุกถูกไหม
ใช่
ดังนั้นก่อนที่เราจะเอาออกจากเตาชั่วโมงครึ่งแล้วหรือก่อนชั่วโมงครึ่งเราทำยังไงรู้ไหม
ทำไงอ่ะ
เราเอานิ้วโป้งไปกดตัวมัน
เหรอ
ถ้ามันแตกแล้วกรอบหมดทั้งตัวแสดงว่ามันสุกแล้ว
อืม
เข้าใจไหมถ้าเรากดไปแล้วมันยังแฉะๆอยู่ก็อบต่อไป
โอเค
แต่ละเตาความร้อนมันไม่เท่ากันวิธีการอบขนมทุกอย่างมันจะมีวิธีการดูว่ามันสุกดูยังไงป้าสอนไปเยอะแล้วต้องกลับไปดูว่า เค้กมันสุกดูยังไงเอแคร์สุกดูยังไง
อืม
คัพเค้กสุกดูยังไง เข้าใจไหมมักกะลองสุกดูยังไงอาจารย์ป้าสอนหมดแล้วนะ โอเคจะทวนให้ฟังอยู่บ่อยๆอีกหน่อยจะได้จำได้เนี่ยเดี๋ยวอีกประมาณสักเกือบชั่วโมงครึ่งเราก็จะมากดดู
โอเค
ถ้ามันแตก แล้วมันแห้งหมดแสดงว่ามันสุกแล้ว
อืม
โอเคนะไป สุกแล้วป้าไปแอบกดมาแล้ว
ละ
ถ้ากดนะเวลากดต้องกดตรงกลางถาดนะเพราะตรงกลางถาดมันสุกทีหลังสุด
ละ
เข้าใจไหมอย่าไปกดขอบๆนะกดกลางถาดถ้ากดลงไปแล้วตัวมันแห้งหมดเลยแสดงว่ามันสุกแล้ว
อืม
ป้ากดไปแล้วเอาออกมาเลยนะ
นี่
นี่
โอ้
ตะกี้ป้ากดไปแล้ว ออกมานะ อ่ะดู ว้ายว้ายเกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs>
ดูนะป้าทำอะไร
อ่ะทำอะไร เอาน้ำ ทำเพื่ออะไรอะปะ
เวลาก้นมันมีความชื้น
อืม
มันจะแฉะ
เหรอ
แล้วเดี๋ยวเราหยิบออกมาแล้วเราก็ประกบคู่กันแล้วก็ไปอบใหม่อีกประมาณ15นาที มันก็จะติดกันแบบนี้
เหรอ อืม
นี่คือ Lady Finger ตัวแท้ๆของต่างประเทศเลยเขาทำเข้าใจไหมโอเคเดี๋ยวเรารอสักนาทีหนึ่งเดี๋ยวตัวมันจะหลุดออกมา
เข้าใจ
ตอนนี้มันยังไม่หลุดหรอก ดูมันหลุดยังนี่เห็นไหมแล้วมันแฉะๆนิดๆใช่ไหม
นี่
แล้วเราก็ประกบกัน มันก็จะกลายเป็นคู่กัน
เหรอ
เห็นไหม แล้วเดี๋ยวเราไปอบต่ออีก15นาทีมันจะแห้งติดกันเลย
ดูข้างในหน่อย อ๋อมันจะแฉะวันนี้
ใช่ใช่มันจะแฉะๆเห็นไหม
นี่
ของฝรั่งเขาส่วนใหญ่มันเทคนิคมันเยอะคนที่ทำขนมได้ดีต้องรู้จักเทคนิคมันไม่รู้จักเทคนิคก็ทำขนมไม่ดี อ่ะนี่นะ แล้วเราไปอบต่ออีกประมาณ15 นาทีเดี๋ยวมันจะติดกัน
เหรอ ไปเลย
ไปเยี่ยม เรามาแอบดูกันว่ามันติดกันยัง
โอเค นี่
มันติดกันยัง
ตีกันยัง
ติดกันแล้วเห็นนะ
ฮะ
ใช้ได้แล้ว
โอ้สวยสวยนี่
มันไฟบนมันเสียเลย
เหรอ อืม
สวยไหม
สวยมากเลย
ลองชิมดูเลย
กินไง
ลองชิมดูเลย
ป๊าป๊า
กัดเลย
กัดเลยเหรอกัด
กัดเลย
โห ดูดิ
เนี่ยมันติดกันเห็นไหม
อืม
โอเคเนี่ย lady finger ตัวจริงๆเลยเอากัด
เออ อ่ะ
เห็นไหมดังกรอบ <laughs> กรอบดีไหม
อืม กรอบสนั่น อืมหวานมัน
โอเคดีแล้วเนี่ยสวย
อืม ลองหักดูไหม
ลองหักดูไปหักตรงนี้
ลองหักให้คนดู อ่ะ ลอง อืม อืมกรอบสนั่น <laughs> มันกรอบเกิน อันนี้ก็กรอบเกิน อืม
เยี่ยม